สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิกผมผู้ชายนะครับผม เป็นทรงที่สั้นที่สุดเลยนะครับผมของร้านผมนะครับผม จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับผม จะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับผม จะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ตัวงานนะครับจะเป็นวิกผมแท้นะครับผม วิกผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถได้หนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถย้อมทำสีนะครับ ตัวงานนะครับผม เราสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังข้อรูปหัวสวยอยู่แล้ว หรือลูกค้าจะเอาไปดัดทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ตัวงานนะครับสามารถเซตทรงได้เลยใส่มูสใส่เยลได้นะครับ แล้วแต่เราต้องการนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดพื้นงานด้านในกันนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผม อยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผม เราสามารถปรับระดับความแน่น ได้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้คือตัวปรับระดับความแน่นนะครับผม ตัวงานนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ เรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้นะครับผม ด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้ากันระคายเคืองนะครับผม ไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผม สามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผม รายละเอียดคร่าวๆสำหรับวิกผมรุ่นนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ ใส่ให้ดูกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราปรับระดับ ความแน่นของวิกผมก่อนนะครับผม ลักษณะของการใส่วิกนะครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม นี่นะครับ ถ้าด้านหน้ายาวไปเราดึงถอยหลังได้นะครับผม แต่ถ้าด้านหน้าสั้นไปเราดึงมาด้านหน้าได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวงานนะครับผมสามารถเซตทรงเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผม ไม่หลุดนะครับ จะหลุดต่อเมื่อโดนดึงหรือกระชากนะครับ วิกผมก็จะหลุดนะครับ ถ้าเราโดนดึงนะครับ หรือว่ากระชากหัวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของงานนะครับผมจะเข้ารูปตามศีรษะของเราเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับ ถ้าเราเอาไปดัดอีกนิดหน่อยนะครับ จะเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับผม มองลงมานะครับ ผมจะเห็นขวัญนะครับ ผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้ กรุงเทพปริมณฑลนะครับผมจัดส่งให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมต่างจังหวัดนะครับผมลูกค้าไม่สะดวกมาดูสินค้าจริงนะครับผมจัดส่งขนส่งให้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผม ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ